เฮาเฮ็ดนาเบิดไร่หนึ่งนี่เฮาสิได้บ่ถึงหมื่นดอก แต่เดี๋ยวนี้แม่เขียนไว้แม่ว่าแม่ได้หลายหมื่นแล้ว ตั้งแต่โคกหนองนานี่
ได้มาหลายหมื่นแล้ว
จ้ะ
ครับ
เต็มเลินเลยแหละ
บอกง่ายๆเลยคือปลูกพืชระยะสั้น
แม่นทำยังไงก็ได้ให้เราได้รายได้เร็วที่สุด
ครับเราจะได้มีรายได้เร็วที่สุด
จ้า
โอ้ยไพ่แล้วแม่ไพ่แล้วถือปลาใหญ่แท้ๆครับเหนียว
ถ้ามันบ่ของกับแม่นอยู่นี่มันดึงมาบ้านที่มันของมาดิอ้าว
<laughs> เนี่ย โอ้ย <laughs> มันออกเบิดแล้วบ่แม่โอ้แต่ว่าปลาบ่อนบูบาบูบาอยู่ครับพี่น้องเอาเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับมื้อนี้ว่าสิได้แนวกินแลงบ่
อ้าย
ปาดเต็มเผาอยู่ครับพี่น้องครับบ้านบาทเดียวได้นี่ครับพี่น้อง
จะไปจังไดละบาท
โอ้ยปลดปลาแล้วบ่เนาะแม่ครับแรงนี่ <laughs> หลายปานนี้สิปลดแล้วบ่เนาะครับมื้อแลงนี่เนาะครับเนาะ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้น้องน็อตพาพี่น้องเข้ามาชม สวนเกษตรผสมผสานภายในพื้นที่1ไร่ครับ เฮ็ดเกษตรผสมผสาน1ไร่พอเพียงโคกหนองนาสวยๆครับพี่น้อง เพิ่งเริ่มมาได้บ่กี่เดือนครับแต่ว่าเฮ็ดเป็นรูปเป็นร่างเต็มพื้นที่จนบ่มีหม่องปลูกแล้วพี่น้องครับ แปลงนี้แม่เพิ่นเฮ็ดดีแห้งครับ พิกัดแปลงก็จะอยู่บ้านนาจานครับตำบลละเว อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี เป็นแปลงของคุณแม่อุดมชอบเสียงนะครับ เจ้าของแปลงก็ลากหางแหอยู่ <laughs> โอ้หวานป่าให้เบิ่งหนึ่งจะต้นคลิปเลยครับ สวัสดีครับแม่ครับ
จ้า
คุณแม่อุดมชอบเสียง เฮ็ดเกษตรผสมผสานภายใต้พื้นที่1ไร่ บอกครับ
จ้า
1ไร่พอเพียง
ได้จักโตเนาะ
<laughs> โอ้ยเตรียมเฝ้าแหคักๆแม่ครับบ้านป่านี่เลี้ยงปลายังครับอยู่เหนียว
อยู่นี่มันมีปลากินเนื้อจ้ะ
ปลากินเนื้อ โอ้ มาแล้วครับมาแล้วปลายังครับแม่
มันมีปลาดุกปลาคอ
ปลาดุกกับปลาคอโอ้ดึงแหกับบ่ขึ้นพี่น้องพุ่นนะโอ้ย
คือเป็นตะยาน
โอ้ครับครับครับใส่เบิ้งครับแม่ปลาเป็นตะไลแต่ครับ <laughs> ของแม่นี่เป็นโครงการโคกหนองนาบ่ครับ
จ้า
โครงการโคกหนองนา
โคกหนองนาโมเดล
ได้รับโครงการมาจากเดือนแล้วครับ
3 เดือน 3 เดือนกว่าๆแล้วครับ
ป้วนนะครับพี่น้องโอ้ย <laughs> ป้าดเป็นตาอ่อนซ่อนแห้งครับใส่เบิ้งครับแม่ โอ้ 3 เดือนเลี้ยงปลาดุกใหญ่ปานนี้บ่ครับ
โอ้ยปลาดุกบ่ทันได้ถึงดอก
ครับปลาดุกนี่บ่ถึง3 เดือน
จ้า
โอ้
อาย
ปาดเต็มเผาอยู่ครับพี่น้องครับบ้านบาทเดียวได้นี่ครับพี่น้อง
เสียไปจังไดละบาท
แม่ปล่อยปลาดุกจากตัวครับนี่
ประมาณ 3,000 จ้ะ
ประมาณ 3,000 ตัว
จ้า
นี่แหละครับพี่น้องพื้นที่1ไร่พอเพียง อยู่นี่ขนาดเพิ่งเริ่มเฮ็ดได้3 เดือนครับพี่น้องแต่ว่าเป็นศูนย์เรียนรู้พร้อม ศูนย์เรียนรู้ส่วนตัว
<laughs>
<laughs> เปิดศูนย์เรียนรู้ส่วนตัวครับพี่น้อง
สปก.เครือข่ายหมู่กะมาอยู่เรื่อยอยู่
ครับ ครับ
หมู่ศูนย์คือกันนี่ล่ะ
ปลูกรอบๆนี่บ่ได้ใส่เป็นหญ้าแฝกแต่ว่าใส่เป็นหญ้าหวาน
จ้า
งัวก็บ่มีแม่คือมาปลูกหญ้าหลายแต่ครับ
ปลูกไปทา
<laughs> ปลูกถางงัว
<laughs> จ้า
เตรียมความพร้อมคิดว่าสิเลี้ยงงัวในอนาคต
จ้า
ก็เลยปลูกหญ้าไว้บ่ครับ
จ้า แต่ว่ารอบนี้ก็ปลูกอะไรยังก็ ปลูกบักพร้าวปลูกบักเขียบไว้เต็มเบิดละสังเกตเบิ่งนะต้นน้อยๆกำลังเกิดเห็นบ่
โอ้ อยู่ในภูมิหญ้าสังเกตคักๆก็จะมีบักพร้าวบักเขียบ
จ้า
มีไม้ผลนำ
จ้า
โอ้เต็มพื้นที่แล้วครับพี่น้องครับ
ถ้ามันใหญ่นี่สิเป็นจังไดบุ
<laughs> คันมันใหญ่มันก็สิบ่มีแต่ผลไม้เต็มพื้นที่อยู่บ่ครับแม่ครับ
มันสิอื้อกันเนาะ
<laughs> เป็นจังไดครับแม่เฮามาเริ่มต้นเฮ็ดได้3 เดือนนี่ ผลตอบรับดีบ่ครับ
ก็ดีอยู่
ครับดีแนวใดครับแม่
ดีมีอยู่มีกิน
มีอยู่มีกินมีรายได้
จ้ามีรายได้มีความสุข
<laughs> มีรายได้จากไสแน่ครับเฮ็ด3 เดือนคือสิมีแม่
ปลาก็ได้ขายแล้วผักก็ได้ขายตั้งแต่เดือนแรก ที่จก
ครับ โอ้ยปลดปลาแล้วบ่น้อแม่ครับแรงนี่ <laughs> หลายปานนี้สิปลดแล้วบ่น้อครับมื้อแรงนี่น้อครับน้อ
<laughs>
มีแต่ปลาดุกตัวบักใหญ่ครับพี่น้องปลาดุกพันธุ์หยังครับแม่
อายบิ๊กอุย
ปลาดุกบิ๊กอุย
ครับ
ปลาดุกหน้าตัวนี้แม่
อ้าว
เขาว่าเฮาเลี้ยงปลาดุกใส่ในน้ำเหลืองๆน้ำดินเหนียวแนวนี้ตัวมันสิสีเหลืองเป็นตะกิน
แม่น
ใส่เบิ่งครับแม่ โอ้แม่นอีหลีครับพี่น้องพูดนะครับ ตัวเหลืองอุ้ยหุ้ยอยู่ครับ อู้อ่อนซ้อนเนาะแม่เนาะ
<laughs>
ปาดครับครับใส่แม่เอ้า ยกขึ้นสูงๆเนี่ยผมถ่ายรูปให้ครับ <laughs> อุ้ยไพ่แล้วแม่ไพ่แล้วถือปลาใหญ่แท้ๆครับเหนียว
คันมันบ่ของกับแม่นอยู่นี่มันดึงมาที่มันของบัดนี้อ้าว
<laughs> เนี่ย โอ้ย <laughs> มันออกเบิดแล้วบ่แม่
<laughs>
อู้แต่ว่าป่าบ่อนบูบาบูบาอยู่ครับพี่น้องเอาเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับมื้อนี้ว่าสิได้แนวกินแรงบ่ ปลานิ่นปลาตะเพียนนี่บ่แม่ครับจ้านี่
โอ้ ยมันของอีกแล้ว
ออกเบิดแล้วคักๆครับนั่น
แม่น
ใส่ยกเบิ่งแม่
โอ้ย
ฮึบโอ้ได้อยู่ครับพี่น้อง2ตัว <laughs> โอเคครับแม่ครับ คุณนะครับ ปลาจักเดือนครับแม่
อาย โอ้ยเอามาปล่อยตั้งแต่โจ๊กพู้นแล้ว
ครับ พื้นที่1ไร่บ่ครับ
จ้า
เริ่มเข้าร่วมโคกหนองนามาได้3 เดือนแล้ว
จ้า
ปัจจุบันนี้บ่มีหม่องปลูกเพิ่มเหรอ
จ้ามันเต็มไปแล้ว
เต็มพื้นที่แล้วครับพี่น้องคุณนะครับ เฮ็ดดีดีครับพี่น้องคุ้มค่าแห้งครับของแม่คุณแม่อุดมชอบเสียงคุณนะ เตรียมปลดแนวกินแรงแล้วสิเอาไปเฮ็ดหยังกินครับแม่แรงนี่
เฮ็ดหยังเหรอ
<laughs> โอ้ปลานิ่นกำลังพ่อทอดเนาะแม่เนาะ คุณนะครับ ไปครับแม่
ไปเอาไว้นี่ละไป
ไปเดินชมรอบๆก่อนเนาะครับเนาะ
ไปเอาไว้นี่ละไป
มันจะว่าตายป่ะครับ
บ่
เลี้ยงปลาปลูกผัก
จ้า
ปลูกกล้วย
คิดว่าอีหยังมันสิเป็นรายได้ให้เฮาเฮาก็เอามาลงก่อนเลย
บัดนี้ลงหยังเนี่ยครับมันสิมีรายได้เอา
ตอนแรกแม่ลงแตงลงถั่ว ลงข้าวโพดข้าวโพดเต็มเบิดหมองไอ้หมองปลูกผักค่ะแต่กี่รอบแรก
ครับ
มาได้หมื่นกว่าอยู่ดอก
ได้หมื่นกว่า
แม่น
ปลูกผักขายเนี่ยบ่ครับ
ปลูกบักแตงบักถั่วอยู่หอบสารูปหัวใจนะ
โอ้ ช่วงหน้าฝนที่ผ่านมา
แม่น
<laughs> ว่าได้เงินเป็นหมื่นผลบ่ครับ
ได้แต่ว่าอยู่เรือนนี่ก็ได้หลายเพราะว่าตอนแรกอะปลูกพร้อมกันก็แตงก็ถั่วก็ใส่ข้าวโพด
ครับ
เต็มเลินเลยแหละ
บอกง่ายๆเลยคือปลูกพืชระยะสั้น
แม่นทำยังไงก็ได้ให้เราได้รายได้เร็วที่สุด
ครับเราจะได้มีรายได้เร็วที่สุด
จ้า
<laughs>
แต่ว่าต้นกล้วยนี่คือ กะมันค่อยเป็นค่อยไปมันเป็นรอบปีเนาะจังสิได้เนาะ
ครับ กล้วยนี่เป็นพืชระยะกลาง เอ้าแม่ขุดโคกหนองนานี่ได้ดินก้นบ่อจังไดคือปลูกผักงามแท้ครับเอ้า
สงสัยว่าดินเพิ่น คือจังเอาทั้งหน้าเอาทั้งหน้าออกไปตั้งหากแล้วก็เพิ่น ก็สิเอามาใส่ให้ใหม่จังซี่นะ
โอ้ หมายความว่าเอาหน้าดินมาใส่ไหม
ไอ้เพิ่นกวาดหน้าดินออกแล้วบาดที่นี่เพิ่นก็จกตัวนั้นขึ้นมาแล้วก็จังเอาหน้าดินที่กวาดออกไว้นะมาปกให้จังซี่นะ
ครับ โอ้บักถั่วปลอดสารบ่ครับนี่แม่
แม่นปลอดสารสังเกตมีแต่เพียเลย
เก็บกินได้เลย
ได้เลยค่ะ
แม่นบ่ครับ
แม่นอีหลีเบิ่งสิกินให้เป็นตัวอย่าง
<laughs> ใส่เบิ่งครับ ห่วยแสดงว่าคนในบ้านในหมู่บ้านซื้อไปนี่ได้กินผักปลอดสาร
ปลอดสารเพราะว่าเป็นเกษตรอินทรีย์ด้วยจ้ะ
เกษตรอินทรีย์พร้อม
จ้า
บัดเทียเพียจอบักถั่วเฮาเฮ็ดจังไดครับไร่จังไดแม่ แบบอินทรีย์
ห่วย เพียเจาะก็ได้ทิมมันแล้วแต่เหิงๆอยู่หรอกมันจังเจาะเลย
โอ้ ครับครับโอ้เพียมีอีหลีครับพี่น้อง นี่ครับ ปลูกแบบอินทรีย์เลย
แม่น
ของแม่ดำเนินการโคกหนองนามา3 เดือนนี้ด้วยผักระยะสั้น ที่สามารถสร้างรายได้อย่างรวดเร็ว
แม่น
โอ้ครับครับ ไปจังใดมาจังใดคือใดมาขุดโคกหนองนาครับแม่
เขาร่วมโครงการเพิ่นอยากได้แล้ว ศาสตร์พระราชาเพิ่นบอกว่าให้เฮ็ด
ครับ
แล้วก็เบิ่งคลิปน้องนิ้วไอ้พ่อนิ้วน้องน็อตนี่ล่ะมากหลายบาดนี้มาปลูกแล้วก็เห็นมันงามอู้อันสอนแฮงอยากได้อีก
ครับผม ครับแม่ปลูกผักไปจักรุ่นแล้วครับเอ้า
หลายรุ่นแล้วเก็บแล้วก็ปลูกเก็บหมดแล้วก็ปลูก
เก็บขายเบิดแล้วก็ปลูก
จ้า
บัดนี้เฮาขายไสครับการตลาดเฮ็ดจั่งใดแม่
ตลาดมันก็มีตลาดนัดอยู่ไอ้บันกุดสมบูรณ์
ขายนำตลาดนัดนี่บ่ครับ
จ้า
ขายดีบ่ครับ
มันก็บ่พอขายแล้วหน้าฝน
บ่ครับ
ค่ะ
โอ้หน้าฝนมาหันผักเป็นราคาที่ซั่น
จ้าแล้วก็เนี่ยก็ตลาดอำเภอพิบูลน่ะตลาดหน้าอำเภอ
ครับ ไปขายตามตลาด
จ้า
โอ้
ตลาดหน้าอำเภอ
พื้นที่ไร่หนึ่งเขตโคกหนองนา
จ้า
เลี้ยงปลาเต็มหนอง คันคู่ขึ้นมานี่ก็ปลูกของเต็มพื้นที่ครับพี่น้อง
บ้า จ้าปลากะหลายอยู่
ปลากระหลาย
พี่น้องมากอะสำบายมาหน้าบ่ได้ห่อข้าว
บ่ได้ห่อเขา
บ่ได้ห่อกลับเฮาแต่เข้ามา
โอ้ ห่อแต่กลับมาโอ้ห่อแต่เขามา
แม่ ห่อแต่เข้ามากลับบ่ได้ห่อ
มาหากลับเอาอยู่หน้า
แม่น
โอ้ครับครับ พี่ครับพี่น้องเต็มพื้นที่เลยครับพื้นที่ไร่หนึ่ง ปลูกผักปลูกหญ้า นี่ครับโอ้งามเด้เนาะแม่เนาะ ทั้งสวยงามทั้งได้ผลครับพี่น้อง
อันนี้บักม่วง3ฤดู
ครับ
ซื้อแต่เพิ่นกินก็เลยซื้อมาปลูก
โอ้
ต้นละ200
ปลูกไว้แล้วก็บ่ได้ซื้อเด้ครับจักหน่อย
<laughs>
มะม่วงโชคอนันต์3ฤดู
จ้า
เอ้าของแม่ในแปลงผักนี่มีฮอดบักพริกติครับแม่นี่
พอดีผักเบิดสิให้บักพริกขึ้นแล้วกับบักเขียบ
ครับ
บักเขียบก็เพาะไว้จะมาลง
โอ้บัดยามมาหดน้ำมันก็สิถือบักพริกเฮานำ
จ้า
มันก็เฮ็ดดีแท้ครับแม่
ต่อไปก็สิให้มันมีต้นไม้ยืนต้นอยู่ทางกลาง
ครับ
ก็สิบ่ปลูกอีกสิไปเฮ็ดหม้องใหม่ <laughs>
โอ้ครับครับครับตอนแรกเฮากินนำพืชระยะสั้นก่อน
แม่น
โอ้ <laughs>
บักทั่วเดี๋ยวสิเอารูปให้เบิ่งดอกบักทั่วอยู่หอบนี่โอ้ออนซอนมาก
ครับ
งามหลาย
บักถั่วเนี่ยติดดกงาม
แม่นช่วงมันแพงๆพอดี
โอ้รอบพื้นที่นี่ปลูกเบิดเลยที่สันครับแม่
ปลูกเบิดแล้ว
เอางัวบ่คันได้เลี้ยงอยู่จั่งใดคือปลูกหญ้าหลายแท้ครับ
ปลูกท่า
ปลูกทางงัว
<laughs> แม่น
เตรียมความพร้อมไว้นะบ่แม่
จ้า
โอ้คิดว่าอนาคตสิเลี้ยงงัวอยู่
ค่ะ
โอ้ <laughs> แสดงว่ามีการเตรียมความพร้อม มันว่าเฮาเอางัวมาก็สิมายากเกี่ยวหญ้า
ตอนแรกเพิ่นว่าเอาหญ้าแฝกมาปลูกอุ๊ยหญ้าแฝกบ่มีประโยชน์เอาหญ้าหวานดีกว่าสิได้เลี้ยงงัวว่าซั่น
โอ้ครับครับครับ
ย่านมันโยดแต่กี้แต่ว่าฮอบนี้ก็ ก็มีต้นพร้าวแล้วหอบแล้ว
บ่ครับ
หอบเลย
บักพร้าวนี่ปลูกไว้รอบสาแล้ว
แม่น
โอ้แม่นอีหลีครับพี่น้อง ห้วยพื้นที่ไร่หนึ่งนี่ได้รับโครงการมานี่เต็มพื้นที่แล้วที่สันครับ
เต็มแล้ว
โอ้เฮ็ดดีแฮงนะแม่เนาะ
นี่เด้ต้นหนึ่งบักพร้าวนะเห็นปะ
ครับ <laughs> เป็นจั่งใดครับแม่มาเฮ็ดเกษตรนี่ม่วนดีบ่ครับ
ก็ม่วนอยู่มันมากไกลแล้วบ่จักไอ้ขายออนไลน์แน่บ่จักไอ้ขายตลาดแน่ก็เลยบ่มีเวลาได้อยู่บ้านเหรอ
ครับ บ่มีเวลาได้อยู่บ้าน
<laughs>
ไปอยู่ไสครับแม่
ตื่นมาก็มาอยู่สวน
ตื่นมาก็มาอยู่สวนเลย
<laughs>
บ่ครับ
ค่ะ
มาเฮ็ดอิหยังครับเอ้า
มาเฮ็ด บางเทื่อเขาก็ โทรมาสิมาเอาผักสิมาเอาต้นพริกต้นเขือ มือซื่นมาก่อนนี่ก็มาจากอำเภอเดชเขาเจ้าก็มาเอา1,100 ต้น ขายต้นละ1 บาท
บักพริกน่ะบ่ครับ
แม่นนี่ละนี่ละแต่กี้งามงาม นี่แต่กี้มัน ต้นบางอย่างมื้อเช้านี่แม่กระดกนี่ละนี่
ห่วยบักพริกจั่งใดคือขายได้แพงได้แม่
ต้นละ1 บาทแพงสำบ่
ต้นละบาทหนึ่งอยู่นี่มันมีจักต้นมันก็หลายต้นอยู่เด้ครับเนี่ย
มันก็หลายอยู่หั่นแหล้วถ้าเอาไปใส่กรอกใส่ถุงบาทนี่ถือต้นละ10
บ่ครับ
<laughs>
โอ้ถ้าเฮาเอาไปใส่ถุงดำนั่น
แม่น
ได้ถุงละ10 บาท
ขายถุงละ10 บาท
บัดนี้บักพริกแม่กล้าเบี้ยไว้จั่งซี้แล้วหาลูกค้าจากไสมาซื้อครับ
มันไม่พอขายหรอกลูกซ้ำนี่ ซ้ำนี่บ่พอขายเขาสั่งไปหลาย
ครับ เขาสั่งไว้หลาย ลูกค้ามาแต่ไสครับมาสั่ง
ทางเฟซแน่แล้วก็ เคยไปขายตลาดอื่นๆเขาหูกับมีเบอร์มีหยังกันกับประสานกันมาเขาก็มาเอา
ครับ
มื้อเช้านี่ส่งรถตู้ไปขนส่งอุบลไปไอเขาเจ้าสิมารับเองเขาเจ้าว่าเขาเจ้าอยู่วาริน
ทำการตลาดโดยการโพสต์เฟซ
แม่นจ้ะ
โอ้คนนอกพื้นที่เป็นหมู่ในเฟซเฮาเขาก็มาเห็น
แม่น
เฮาก็ส่งให้เขา
แม่นจ้ะ
ต้นละบาทหนึ่ง
ต้นละบาทหนึ่ง
ห่วยแสดงว่ามีรายได้แล้วที่ซั่นครับนี่
วันนี้จะได้อยู่หรอกพัน
บ่ครับ
ค่ะ ส่งบักพริกแล้วได้600ข้าวโพดกับมื้อนี้ก็สิได้ย่างหน่อยๆก็500ได้แล้ว
<laughs> ข้าวโพดต้ม
แม่น
ต้มข้าวโพดขาย
<laughs> แม่น
โอ้
ข้าวโพดอยู่ในสวนเฮานี่ล่ะ
ครับครับ
ก็ตอนแรกนี่เฮาต้องเอาระยะสั้นก่อน ระยะยาวเฮาก็จังเสริมบ่ได้ยาก
ครับ ถ้าให้ระยะยาวมันออกมาก่อน
แม่น
โอ้ ความคิดดีเด้เนาะแม่เนาะบักพริกของแม่พันธุ์หยังครับ
พันกะเหรี่ยงจ้ะ
บักพริกกะเหรี่ยง
จ้ะ
บักพริกบ้านนี่นะ
แม่น
โอ
พริกกะเหรี่ย้ง
ครับครับครับเอ้าพันธุ์กะเหรี่ยงมันดีจั่งใดครับ
<laughs> เขาเอิ้นว่าบักพริกอิหยังก็บักพริกเครือบักพริกบ้าน กินแล้วมัน ไอ้เขาสิเอาไปปลูกไว้ผู้ละมัดสองมัดมัดละ10ต้นนี่ก็พอกินล่ะมันหน่วยดกหน่วยปลูก3 ปีก็บ่ได้ปลูกอีกนะ
โอ้พริกกะเหรี่ยงมันเป็นพริกพื้นบ้าน
จ้า
ครับครับครับมันต้นแข็งแรง
แม่นมันต้นแข็งแรง
โอ้ครับ <laughs> เลือกเป็นพริกกะเหรี่ยงอันนี้ผักปลอดสารบ่แม่ครับ
แม่นจ้ะ
หอยสะป้อเพิ่นเห็นเพิ่นเด็ดกินข้าวแปลงเลยครับพี่น้องครับ <laughs> เอานอกจากว่าสิเลี้ยงปลาแล้วก็แม่เลี้ยงหยังอีกครับ
มีกบมีหอยมีหอยจูบหอยเชอรี่สีทองบัวสีทองมีเบิดอยู่
ครับ
กบก็มี
กบก็มี
จ้ะ
<laughs> ไก่ไข่มีนำบ่ครับ
ไก่ไข่ก็มีค่ะขายแต่อยู่ในหมู่บ้านเนาะนี่ล่ะก็บ่พอขายแล้ว
ไก่ไข่น่ะบ่ครับ
แม่น
ขายไข่มัน
แม่นขายไข่
<laughs> ขายไข่ไก่ไม่พอขายเลี้ยงจักตัวครับเอ้าคือสิบ่พอขาย
แต่กี้ก็30เนาะเดี๋ยวนี้มันเหลืออยู่ประมาณ20นี่ล่ะ
มันลดลง
มันตายหน้าแล้งมันร้อน
โอ้มันตาย
จ้า
มันเป็นหยังคือตายครับ
อากาศมันร้อนมันก็ตาย
โอ้มันนอกอากาศร้อนโพด
แม่น
ครับครับ ตรงนี้นี่ปลูกอิหยังดอกแค่กับผักหวานบ่ครับ
ก้าผักหวานก็เอาดอกแค่ก็เอาดอกแค่ลงอะละ ถุงละต้น บาดนี้ก็ปลูก ไอ้ผักหวาน ก็เลยเอาลงนำกันไอ้สองต้นเคียงกัน
ครับ
ก็แล้วแต่เพิ่นสิย่างละบาทนี่
โอ้เฮาปลูกดอกแค่แล้วก็เอาปลูกผักหวานแล้วเอาดอกแค่มาหยอดใส่น้ำ
แม่น
ให้มันเป็นพี่เลี้ยงกัน
จ้า
ดอกแค่นี่แม่ตัดให้มันต้นเตี้ยบ่ครับ
โอ้ยแต่กี้มันงำกับต้นบักนาวแม่เลยเอามันลง
ครับ ผลปรากฏว่าต้นมันเตี้ยๆที่ครับบัดนี้
แม่น
ออกดอกบ่ครับ
ก็ออกอยู่ได้ล่ะ เพิ่นออกอยู่
<laughs> ครับ แสดงว่าต่อไปนี้บ่ต้องไปหมิ่นดอกแค่แล้ว
<laughs>
<laughs> บ่ต้องหาไม้มาหมิ่นดอกแค่แล้วครับพี่น้องครับ
แม่น
นี่ครับเอาของแม่นี่เริ่มต้นเฮ็ดเกษตรจริงๆนี่เริ่มมาดนได้แล้วครับเอา
มาโดนปานใด
ครับผม
ปลูกผักปลูกหยังนี่เฮ็ดขายตลอดเขาจนเอิ้นแม่ค้า ยากอยู่เด้เขาสิเอิ้นแม่ค้านี่ต้องไปตลอดเขาจังเอิ้น
โอ้ปลูกผักไปขายนำตลาดมาแต่ใด
แม่นอันนี้ก็โครงการไอ้ เกษตรอินทรีย์ ปี60เพิ่นก็ให้โดมมาเพิ่นเห็นความตั้งใจว่าปลูกอีหลี ผักนี่นะ
ครับ ก็
บัดนี้เพิ่นก็เลยให้อีกโรงตัวนั้นว่าให้มาไอ้ เขาเอิ้นหยังก็ล่ะ
ให้มาต่อยอด
ให้มาต่อยอดแม่น
ครับ อันนี้ได้มาฟรีบ่ครับ
แม่นจ้ะให้มาฟรี
ได้มาฟรีจากโครงการหยังครับ
เกษตรอินทรีย์ เกษตรอินทรีย์ปี60
โครงการเกษตรอินทรีย์ปี60
จ้า
เอ้าแม่ไปจั่งใดมาจั่งใดคือได้ไปได้โรงเรือนฟรีครับ
เพิ่นมีโครงการเพิ่นก็หาคนปลูกจริงก็เลยก็สมัครไป ก็พอดีเป็นมีเกษตรตำบลอยู่ในหมู่บ้านนี่ พอดีเพิ่นก็เลยเอาซื้อไปก็เลยได้ไป
ครับ
ค่ะอันนี้ก็ตอนมาจากต้น ทำทุนมา2ต้นก็เลยตอนเอาว่าสีมาขยายใส่นี่ละใส่โคกน้องหน้านี่ละ ต้นไอ้ กิมจู
ฝรั่งกิมจู
ต้นกิมจูแม่น อันนี้ก็ไผ่สร้างมน
ไผ่สางมน ครับตอนเองบ่ครับฝรั่งนี่
แม่นจ้ะแม่ตอนเองเลย
โอ้ ครับครับเอาศูนย์เรียนรู้นี่แม่เป็นศูนย์เรียนรู้บ่ครับ
แม่นจ้ะ
อยู่นี่ แม่นบ่แม่
เป็นศูนย์เรียนรู้กะที่แรกก็เรียนรู้เจ้าของบ่ทันกล้าอยากให้หมู่มารู้น้ำหลอกมันบ่ทันงาม
<laughs> รู้แต่เจ้าของ
แม่น
ศูนย์เรียนรู้ส่วนตัว <laughs>
อันนี้ก็เลยเฮ็ดไปเรื่อยๆที่ล่ะบาท
ครับ
อันนี้นี่ต้นละ10 บาทเนี่ย
โอ
ถ้าใส่ถุงแบบนี้10
้
บาท
ครับ อันนี้พร้อมปลูกแล้ว
แม่น
โอ้ถ้าเฮาเอามาใส่ถุงแบบนี้10 บาท
จ้า
เวลาไปขายผักตามตลาดก็เอาไปตั้งไว้นำ
แม่น
โอ้ครับครับของแม่ก็จะมีพื้นฐานการเป็นคนขายนำนี่เนาะครับเนาะเป็นแม่ค้านำ
แม่นจ้ะ
โอ้คือเก่งแท้ละครับแม่
แต่บักอันนี้ก็ได้หลายแล้วล่ะไอ้ปีนี้
บ่ครับ บักบวบนี่บ่
แม่น ถ้ามันแก่ก็บ่เป็นหยังขายเมล็ดพันธุ์ทางออนไลน์
ขายเมล็ดพันธุ์ก็ได้
แม่น
ไม่ขายออนไลน์ก็เป็นบ่แม่
เฮ็ดไปสละ
<laughs> คว้าทุกโอกาสที่มี
จ้ะ
ครับ บักนาวจังไดครับแม่มันคือเป็นหน่วยดกจนต้นโกงแนวนี่ครับเอา
โอ้ยเพิ่นเอามาให้มันก็มาแต่ที่แรกก็เลยบ่ตัดมัน
<laughs> โอ้โห โอ้มีหน่วยเตรียมต้นเลยพี่น้องครับนี่บ่แม่นหัวกระปลูกซ้ำบ่ครับนี่แม่
แม่นมันจนผ้าใหม่ล่ม
ครับ โอ้
เดี๋ยว
หน่วยงามเนาะครับเนาะ
จะหาต้นจะหาใหม่มาซับไหม
<laughs>
เฮากลับบ่
เอาบัดนี้โครงการต่อไปแม่คิดว่าสิต่อยอดโคกหนองนาไปจั่งใดแหน่ครับ
ก็ยื่นเรื่องเพิ่นอีกแล้วเพิ่นบอกว่าถ้าผู้ใด สิเอาอีกคนเก่าเพิ่นก็ให้ได้เพิ่นก็เลยว่าให้ยื่นเรื่องไว้ก็ยื่นไว้อยู่จักสิได้บ่ได้ถ้าบ่ได้ก็คิดว่าสิเฮ็ดใหม่เฮ็ดเอาเอง
ว่าสิเฮ็ดขุดโคกหนองนาเอง
แม่น
มันมีดีจั่งใดครับแม่คืออยากเฮ็ดเพิ่มครับ
เฮาเฮ็ดนาเบิดหลาย ไร่หนึ่งนี่เฮาสิได้บ่ถึงหมื่นดอก แต่เดี๋ยวนี้ แม่เขียนไว้แม่ว่าแม่ได้หลายหมื่นแล้ว ตั้งแต่โคกหนองนานี่
ได้มาหลายหมื่นแล้ว
จ้ะ
อยู่ในสาก็เลี้ยงปลา
แม่น
เลี้ยงปลาได้
แม่น
อยู่บนโคกก็ปลูกไม้ผลปลูกผักได้
จ้ะ
โอ้แล้วก็นาก็เหลือไว้เฮ็ดข้าวอยู่
แม่น
โครงการโคกหนองนา
จ้ะ
มันเห็นผลกว่าเฮ็ดนาธรรมดาซื่อๆทั่วไป
เฮ็ดนาราคาเขาบ่ดีแฮงบ่อยากมือฮอดหน้า
บ่มีกำลังใจเฮ็ดนาว่าเถาะไป
แม่นลงทุนปุ๋ยก็แพง
ครับเห็นราคาข้าวแล้วลงทุนไปบักหลายเห็นราคาแล้วเห็นราคาข้าวแล้วขาอ่อนเลย
แม่น แม่น
<laughs>
ปีนี้สตาร์ทพันว่าซั่นว้าย
ครับกิโลละ10 บาท
เออขายเบี้ยพริกเช้าเดียวก็ได้แล้วพันนั่น
โอ้ครับครับครับเอาแม่ว่าเว้าสู่ฟังว่าจด รายรับรายจ่ายมาได้เป็นหมื่นมันมาจากไสเนี่ยครับเอา
ได้มาจากอันนี้ละของอยู่ในนี่ละที่ผ้าย่างเบิ่งนี่ไอตอนแรกได้บักทั่วบักแตงบักเขือ กระเบี้ยผัก ไอ้ข้างนี่ก็รอบสามเลยเด้นี่
ครับ
นี่
ข้างบักทั่วนี่บ่แม่
แม่นรอบที่สามได้นี่
นี่ตรงนี้ก็เป็นโรงเรือนปลูกผักครับพี่น้อง
ค่ะ
โรงเรือนปลูกผักนี่มันซอยในเรื่องใดได้เนี่ยครับแม่
ไอ้ผักที่มันบ่ต้องการน้ำ ผักบ่มัน ผักที่อ่อนแอมันอยู่มันถือฝนบ่ได้
บอกง่ายๆเลยมันซอยให้เฮามีโรงเรือนปลูกผักในหน้าฝน
แม่น
คันหน้าฝนคันบ่มีโรงเรือนแล้วผักมันเปื่อย
มันเปื่อยแม่นตั้งแต่นี้มันก็ยังไปค่อนข้างเปื่อยเด้นี่
ครับครับ โอ้แสดงว่าหน้าฝนแม่ปลูกผักได้สบายเลย
สบายอยู่ในนี่ล่ะ
ครับแล้วการหน้าฝนนี่ผักมันเป็นราคากว่าทุกฤดู
แม่น
ครับ
ปลูกหน่อยก็ได้เงิน
บ่ครับ หน้าฝนน่ะบ่แม่
แม่น
หน้าฝนนี่ปลูกหน่อยก็ได้เงิน
แม่น แต่หน้าแล้งรถละพันก็ยาก
ครับ หน้าแล้งนี่ปลูก เป็นจั่งใดครับแม่
หน้าแล้งปลูกงามแต่ผักถูก <laughs>
<laughs> คือมีขี้ดินนำ
อันนี้หอยโขงนา
หอยหน้าบัก
หอยโขงนา
หอยโข่งหน้า ตัวใหญ่ๆน่ะบ่ครับ
บ่ใหญ่ปานใดเด้
แม่นบ่ครับบัก
หอยโขงนาอันนี้หอยเชอรี่ไอ้สนิมตัวนี้เชอรี่สีทองแต่พ่อแม่มันอยู่เบื้องนี่
ครับอันนี้หอยโข่งหน้า
แมน
หอยขี้กระต่ายตัวนี้ครับ
แมนหอยขี้กระต่ายนั่นแหละ
<laughs> เอาดินใส่ตรงกลางน้ำ เลี้ยงในกระชังบก
แต่ว่ามันบ่ได้แม่นธรรมชาติมันบ่อันนี้ปานใดดอกมันบ่ขยาย
ปาดตัวครับบักหอยสีทอง
เชอรี่สีทอง
หอยมันคืองามแท้แม่พุ่นน่ะ โอ้
พ่อแม่เพิ่นเอาไว้บ้านอยู่แต่เอามาหลอบแต่เอามารุ่นนี่
ย โอ้ตัวน้อยๆนี่ขายจังไดล่ะครับนี่
เตะ ตัวน้อยๆบ่
ขายอยู่บ่ครับ
ซ้ำนี่ก็จักบาท10 บาท
แม่นบ่ครับ
จ้ะซ้ำนี่10 บาท
5 บาทซะแม่ <laughs>
<laughs>
มันจังได้ขายดี
5 บาทก็ได้แต่รุ่นน้อยก็นั่นจักหน่อย
ครับครับครับสนใจก็ลองโทรมาคุยได้ครับพี่น้องครับคุณนะหลายอยู่ครับลูกบักหอยเชอรี่สีทอง
<laughs> จ้ะ
ไปครับแม่บัดนี้ไก่ไข่อยู่ไสครับแม่ว่ามีไก่ไข่นำ นี่น่ะบ่ครับเราไก่ไข่ โอ้ของแม่มีอัน
บอกไปค่ะ
แกบดำนำบ่ครับนี่
ขายแกบดำพอบสอบละ20 บาท
ว่าแกบดำก็ขาย
ค่ะ
ขายทุกอย่างที่ขวางหน้า
จ้า
แม่เอามาใส่ในประโยชน์ในส่วนใดครับแกบดำนี่
แม่มาผสมปลูกกล้วยปลูกผักใส่ได้เบิดใส่โคกน้องนานั่น
เฮ็ดให้ดินมันร่วน
แม่นผสมกับ
โอ้
ไอ้ขี้อ้อยรสหนึ่งอันนี้รสหนึ่ง
โอ้ครับครับโอ้
เอามาผสมกัน
ซัมพ่อแม่ปลูกผักงามในดินใหม่เพราะว่าแม่ปรุงดินก่อน
จ้า
เอาแม่ปรุงดินจังไดก่อนปลูกผักเนี่ยครับเอาใส่ผสมหยังเนี่ย
แต่ว่า เฮาสิผสมแกบดำอยู่นี่เลยกับขี้อ้อย ผสมแล้วก็เอาน้ำมัก เอาเก็บไว้ประมาณจักหรือ2 อาทิตย์นี่ละแล้วก็ ขนไปใส่ เฮาขุดแปลงผักแล้วเฮาก็เอาไปหว่านเลย
ไปว่านใส่หลายอยู่บ่ครับ
เฮาไปหว่าน พอประมาณ
เอาไปว่านใส่พอประมาณ
จ้า บาดนี้ต้นกล้วยนั่นก็ใส่ทุกต้น
ครับ ไปปรุงดินก่อน
ใส่ จ้า
อันนี้คือแหล่งอาหารแหล่งโปรตีน
แล้วก็ เอาเฟื่องโปกบาดนี้
โอ้แล้วก็ห่มดินนำ
ห่มดินทุกอย่างที่ปลูก
บ่ครับ ปลูกหยังไปก็ต้องห่มดินนำ
แม่นเก็บฟางไว้ประมาณ100 กว่าก็บ่พอใส่ดอก
ครับ
ขายบ่
<laughs> อิหยังครับแม่
ขาย
ไข่เป็นจั่งใดครับแม่เห็นกำไรเห็นเงินดีบ่ครับ
ก็พอได้กินนี่ละเงินก็พอได้ซื้อหัวอาหาร
แม่นบ่ครับ เขาเจ้าเลี้ยงคือว่าได้กำไรดีแท้
<laughs> ได้อยู่แต่ว่ามันก็ได้พอปานนั่นละ
ครับ
ไก่
เลี้ยง10ตัว
จ้า
10
ก็เอาไอ้นี่ก่อนแหน่แดงให้กินแน่แล้วก็อันนี้แน่ หัวอาหาร
ครับผม <laughs>
ผักแน่
ครับ
มีหยังก็มีให้เพิ่นกินโลด
มีหยังกับพี่ให้
จ้า
<laughs>
ตัวนั้นก็กุ้งน้อยนิดหน่อย
กุ้งหยังครับ
กุ้งฝอย
เห็นตัวอยู่บ่ครับ
โอ้ยกล่องสิแนมเห็นบ่ก็สิเห็นตั้งแต่ไอ้ตาเฮาเห็นอยู่ดอกแต่ว่ากล่องมันถ่ายบ่เห็น
ครับครับครับ
<laughs> มันตัวน้อย
โอเคแล้วครับแม่
จ้า
พื้นที่1ไร่พอเพียงเพราะเอาสุดท้ายนี่แม่มีหยังสิฝากอีกบ่ครับ
จ้า ฝากพี่น้องผู้ใดสิเฮ็ด เฮ็ดเลยบ่ต้องคิด
<laughs>
เฮ็ดแล้วเดี๋ยวสิว่าเฮ็ดบ่เป็นกะ เดี๋ยวก็สิไปเรื่อยๆเองเฮ็ดแล้วมีความสุขมีรายได้พร้อม
บ่ครับ
จ้า
เฮ็ดจั่งใดให้มีรายได้ครับแม่
ปลูกผักไอ้ตอนแรกเราก็ปลูกผัก ไอ้ ได้กินไว้ เริ่มจากปลูกผักไอ้ เขาเอิ้นหยังล่ะ
ระยะสั้น
แมนเขาไอ้ <laughs> ปลูกผักระยะสั้น <laughs> บาดนี้ก็จังเฮาก็จังค่อยเอาต้นไม้ต้นหยังใส่ไปแล้วก็ต่อไปเฮาก็สิบ่ได้ดูแลเพิ่นเพิ่นก็สิได้ดูแลเฮาต่อไป
โอ้ครับครับ
จ้ะ
ต่อไป พืชผลที่เราปลูกไว้มันก็สิเริ่มออกหมากออกผล
แม่น
มันก็สิเริ่มกลับมาดูแลเรา
แม่น
ในช่วงแรกเราก็ดูแลเขาไปก่อน
จ้า
ครับครับแล้วก็กินผักระยะสั้นไปก่อน
จ้า
<laughs> โอเคครับแม่ครับ มื้อนี้เอาขอบคุณแม่หลายๆครับที่พามาเดินเยี่ยมชม
จ้า จ้า
ขอบคุณครับแม่ครับขอบคุณนะครับพี่น้องบักพร้าวดกๆครับ